มึงยังอยากเห็นอีใบบัวบ่ ยังอยากอยู่ครับ คันมึงยังอยากเห็น กูมีวิธีซอยให้มึงเห็นมันได้ แต่ว่ามึง ต้องมาเป็นบักเจ <laughs> แต่ว่ามึง ต้องมาเป็นสัปเหร่อซอยบักเจิดมัน เอาจั่งใด ข้อเสนอนี่น่าสนใจบ่ ครับผม ได้ คันมึงพร้อมยามใดมึงไปเฮือนกู เดี๋ยวกูสิเทรนให้ ไปเฮาเจิด <laughs> มึงซุกไปไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูสิเทรนให้
Oh my super girl ស្ទីលលេងខ្លួនដូចជាតារាគ្រាន់តែឃើញពេលណាជីវ៉ាដឹងទេចិត្តបងលួចស្នេហ៍ចរណៃ។
ឆ្កេះឬស្ទើរស្រលូនបាននៅក្បែរអូនអស្ចារ្យចង់ក្លាយជាតារា។